สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการดูไพ่ทาโร่แล้วก็การอ่านดวงดาวโดย Jasmine J นะคะ ตอนนี้มาถึงในส่วนของการหยิบไพ่นะคะ Pick cards of the day นะคะ กับหัวข้อที่ว่า ถ้าเราหายไปอ่ะเขาจะรู้สึกอย่างไรไหมนะคะ กติกาเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวแจงจะแบ่งเป็น สิบ ใบ สิบ กองนะคะ แล้วก็ท่านผู้ฟังก็นึกเอาก็ได้ ถ้าเห็นไม่ถนัดก็นึกเลข หนึ่งถึงสิบ ชอบใบไหนก็ว่ากัน อันเอาอันที่แบบไม่ใช่มูเตลูก่อนนะ ตามหลักจิตวิทยาหรือว่าเรื่องราวจริงๆเนี่ย คนเรานะ ถ้าสูญเสียอะไรไปเนี่ย ย่อมมีความเสียดายอยู่แล้วนะคะ จากผลวิจัยแจงจำไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าลองไปฟังดูย้อนหลังเนี่ย เขาบอกว่า สมมุติอะถ้าเราอะมีคนให้เงินเรามา หนึ่งพัน บาท กับถ้าเราอะเงินหาย หนึ่งพัน บาทเนี่ย ความรู้สึกอะความรู้สึกความดีใจหรือความเสียใจเนี่ย มันจะมีมากกว่ากัน ก็คือจะเป็นความเสียใจเนาะ เราไม่ว่าเราจะสูญเสียอะไรอะเราจะรู้สึกมากกว่าการได้รับอะไรเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้น โดยทั่วไปแล้วถ้าคุณหายไปยังไงเขาต้องเสียใจอยู่แล้วนะคะ อันนี้ตามหลัก จริงๆเนาะ ความรู้สึกเสียดายรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมถึงหายไปทำนองนี้เนาะ อ่ะ แต่ทีนี้มามูเตลูกันในส่วนของไพ่สิบใบ สอง ช่วงนี้ออกคลิปมาเยอะนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะยุ่งแล้วก็จะไม่ได้ทำให้สักเท่าไหร่แล้วนะ ความรู้สึก นี่ใบที่สาม นี่ใบที่สี่ ขยับนิดนึง นี่ใบที่ห้า ใบที่หก ใบที่เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ถ้าเราหายไปแล้วเขาจะรู้สึกอย่างไรบ้าง นะคะ สิบใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ขยับให้นิดนึง ถ้าเราหายไป เขาจะรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ อ๋อ จริงๆก็ขยับกล้องก็ได้เนาะ อ่ะ ใครเลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใบที่หนึ่ง ใบนี้ถ้าเราหายไปเขาจะรู้สึกอย่างไร ใช่เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะให้เรากลับมา เป็นการรวมตัวของครอบครัว เขาก็ต้องเสียดายเนอะไหมเออเหมือนกับไม่ได้อยากให้ไป อยากจะคงจะมาตามง้อขอคืนดีหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าไพ่สิบถ้วยอ่ะเป็นไพ่ความรู้สึกแบบครอบครัว เป็นไพ่ความรู้สึกของการกลับมารวมตัวกันนะคะ ถ้าตามหน้าไพ่ก็จะเห็นว่าเป็นครอบครัวสุขสันต์เลยนะแจนเข้าใจว่าถ้าเราหายไปเขาคงจะแบบมาง้อนะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้กลับมาคืนดีนะคะ ไพ่ใบนี้นะ ใบที่สองนะคะ ถ้าเราหายไป ใบนี้ความรู้สึกว่า เขาน่าจะคิดว่าถ้าเราหายไปเนี่ยเราจะมีคนอื่นแน่เลย เหมือนเราหลอกอะไรเขา เหมือนเรามีใคร something wrong มีอะไรบางอย่างแน่เลยทำนองนี้ไพ่เจ็ดดาบมันเหมือนกับแอบทำมาลับหลังอะ่ะ แล้วก็ แจ้งว่าเขาน่าจะคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราก็คงกลับมามั้งประมาณนี้นะ เป็นความคิดแบบนี้ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราก็คงกลับมา หรือไม่ที่หายไปเนี่ยน่าจะมีคนใหม่อยู่แล้วหรือเปล่านะคะ แบบนี้นะ คิดถึงเราแบบนี้นะคะ แล้วใบที่สามนะคะ อืม จากข้างต้นที่พูดไป ถ้าเราหายไปยังไงเขาก็เสียใจ สามดาบปักอกนะคะ มันเป็นความรู้สึกแบบเสียใจ ได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่างนะคะ ดาบประทับลงที่ใจนะคะ ใจก็ ความรู้สึกอะไรต่างๆนะ เศร้าเสียใจนะคะ ความไม่ชัดเจนจะเห็นได้จากภาพเทาๆเนี่ย ท้องฟ้าขมุกขมวย ขมุกขมัวนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับเบลอๆอะ เศร้าแล้วก็เบลออะ แล้วก็รู้สึกว่า มันเกิดอะไรขึ้น อืม มันเขาคงเสียใจมากอะ เออ ตรงนี้นะ อกหักอะ แบบนี้นะคะ ใบที่สี่นะคะ แจงไม่ได้พกปากกาแบบนี้ เขาเราหายไปเนี่ย ความดราม่าในอารมณ์เขาก็เกิดขึ้นนะ ต้องพูดแบบนี้ แต่ว่า คือเหมือนเขาต้องพยายามบริหารจิตใจอารมณ์ความรู้สึกเขาให้ได้มากที่สุดอะ ผู้ชายถือถ้วยนะ ราชาถือถ้วยตรงนี้จะบอกว่า งานความรู้สึกนะคะ ต้อง control ให้ได้ เขาต้องควบคุมให้ได้ แล้วเขาสามารถควบคุมได้ด้วย แล้วถ้าจะเห็นจากใต้แท่นเนี่ย มันเป็นน้ำที่กระเพื่อมมากๆเลยเนาะ หมายถึงว่าน้ำอ่ะแปลว่าอารมณ์ความรู้สึก feeling ต่างๆ มันไม่นิ่งเลย เขาคงไม่ได้รู้สึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ sensitive เสียใจอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าการแสดงออกภายนอก คือเขาจะต้องแบบโชว์ให้คนเห็นว่า เอ้ย ไม่เป็นไร เราโอเค เราอยู่ได้นะคะ ตรงนี้ เออ เสียใจไหม ความดราม่าบังเกิดนะ แต่เขาต้องซ่อนเอาไว้นะ คิดว่าก็คงเป็นแบบนี้มากกว่า แล้วก็ใบที่ห้า อืม ภายในชัดว่าหกถ้วย คือก็คงจะมาตามง้อ คิดถึงแฟนเก่าอย่างเงี้ย ถ้าเราหายไปแบบ ไม่ติดต่อไม่อะไร เขาก็พยายามจะมาง้อคืนดีอ่ะ เหมือนกับต้องการที่จะกลับให้มาคืนดีกันมากกว่านะคะ หกถ้วยความรักเก่าคนเก่าๆกลับมาในชีวิต แล้วก็ใบที่หกนะคะ ใบนี้ถ้าเราหายไปเนี่ยแจ้งว่าเขาค่อนข้างฟรีสไตล์ไม่สนใจสักเท่าไหร่เก้า เก้าถ้วยแล้วผู้ชายเก้าถ้วยค่อนข้างเจ้าชู้อ่ะเออแบบ ถ้าเห็นจาก body language เขาเนาะการ อกกอดอกแสดงถึงความ เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่เปิดเผยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงถ้าด้านล่างเขาจะเปิดนะแต่ว่าด้านบนเขามีการกันเอาไว้อะเวลาคุณคุยกับใครแล้วเขากอดอกเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้เปิดให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้จำไว้เนาะรู้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ เป็นลักษณะที่ ไม่เป็นไรคือเขามีถ้วยอีกเยอะอะเขาคุณหายไปแค่หนึ่งอะมันก็ขาดไปบางอย่างแต่เขายังมีอีกหลายหลายคนหลายหลายความรักที่จะแบบมอบให้เพราะฉะนั้นถ้าใครหยิบได้ใบนี้แจ้งว่าเขาก็ ไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายรู้สึกว่ายังไงเขาก็มีสำรองเอาไว้อยู่แล้วทำนองนี้นะ ใบที่เจ็ด ถ้าคุณหายไปเขาคงรอคอยค่ะไพ่สองไม้เท้าเนาะรอคอยใครรอคอยการกลับมารอคอยข่าวคราวการ จากไปหรือก็แล้วแต่จากแดนไกลจากการที่แบบเราขาดการติดต่อไม่สุงสิงไม่คุยอย่างเงี้ยนะคะเขาเขาคงรออยู่นะคะตรงนี้นะอืมใบที่เจ็ดใบที่แปดนะคะ ถ้า เราจากไปนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ เขาก็คิดถึงนะ เขาก็คิดถึงแล้วเขาก็ยังติดอยู่กับเรานะคะแม้จะมีคนใหม่ๆเข้ามาหาเขาเขาก็ยังไม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดอ่ะ เขายังหยุดรอเขายังเฝ้าดูเราอยู่นะคะถ้าตามหน้าไพ่เนาะใครหยิบได้ใบนี้คือเป็นลักษณะของการแบบ ก็รอรอคอยอยู่อ่ะเออแต่ว่า ความรู้สึกคือ เหมือนยังติดอยู่กับเราพูดอย่างนี้มีคนเข้ามาแต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากับเรานะคะตรงนี้นะ แล้วก็ใบที่เก้า เราหายไปเขาก็คงไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ มันเหมือนไปโฟกัสเรื่องเรื่องงานมากกว่าเรื่องสิ่งที่เขาทำให้ ชีวิตมันโอเคอะแบบว่า ไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะพูดแบบนี้เออเป็นไพ่แบบความหวังครั้งใหม่มีโอกาสใหม่ๆถ้าแบบเออไปก็ดีเราก็เขาได้ไปหาคนใหม่ๆนะคะเข้ามาในชีวิตที่มันดีขึ้นอย่างเงี้ยนะคะเออก็เป็นไปได้นะคะตรงนี้จังว่า มันเป็นลักษณะของการบริหารเสน่ห์ด้วย Queen of Wands นะจังก็ว่าหายไปก็ไม่เป็นไร ใบที่สิบ ใบนี้อกหักเสียใจเยอะเลยห้าถ้วยก็คือยังติดอยู่กับเรายังไม่ไปไหนยังเสียใจใครเข้ามาก็ไม่เปิดใจทำนองนี้นะไพ่ห้าถ้วยเป็นไพ่ของความเสียใจความอกหักนะคะ ก็ลองดูแล้วกันเนาะตามความเป็นจริง สามวันจากนารีเป็นอื่น ไม่รู้ว่าผู้หญิงนารีเป็นอื่นหรือว่า เขาเป็นอื่นนะ แต่ทั้งหลายทั้งปวงคือเอาตามความเป็นจริงนะคะ ถ้าเขาดีกับเราคีปเอาไว้ก็โอเค แต่ถ้าสมมติเขาไม่ดี เจ้าชู้โกหกหลอกลวงนะคะ เราต้องให้เกียรติตัวเองให้ได้มากที่สุด แล้วก็ปล่อยเขาไปเชิญคนใหม่เข้ามาค่ะ คนนี้ถ้าจะมาอีกทีต้องต่อแถวนะคะ ดีกว่านะ แบบนี้มันจะดูคูลจะดูดีกว่านะคะ โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าก็มาฝากคำถามไว้อีกนะ แจงชอบ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดจดแชร์แจงหน่อยนะ โอเค ขอบคุณค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ